เราก็มาอยู่สำหรับเกมใหม่ประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมใหม่อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยคลิปนี้จะรวบรวมให้ท่านผู้ชมมากถึง สิบห้า เกมเลยนะครับเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยครับสามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกมที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Crunching your face can't stop 'cause the bass goes shaking the room from the back to the center.
เกมแรกกันนะครับสำหรับตัวเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Monster Battle นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ โดยจะนำเหล่าตัวละครใน Among Us เนี่ยมาเล่นกันแล้วไปกำจัดหนูที่จะมาคอยทำร้ายเรานะครับตัวเกมเนี่ยจะมีพวกตัวละคร Among Us ต่างๆ ที่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะไปปลดล็อกตามด่านได้เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสลับกันเล่นนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปเล่นในแต่ละด่านนะครับแต่ละตัวก็สามารถใช้อาวุธได้ตามที่เราต้องการ ตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเกรดตัวของอาวุธต่างๆ ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งเราเล่นไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีศัตรูที่โหดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยผ่านด่านยากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่สองนะครับ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Tower Defense นะครับแล้วก็มองหาเกมมาใหม่น่าเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Basebot นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Basebot เนี่ยจะเป็นเกม Tower Defense ติดตั้งทหารของเรานะครับเพื่อป้องกันศัตรูที่จะมาบุกฐานทัพของเราให้ได้นะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเท่าไหร่นะครับก็จะมีตัวของทหารของเราเนี่ยเยอะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีตัวละครที่โหดๆเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับตัวของด่านภายในเกมก็มีเยอะแยะมากมาย ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองนะเกมผ่อนคลายกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Monkey Tag Mobile นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวลิงนะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นลิงกับก็อดซิลล่านะครับที่จะวิ่งไล่จับกันนะครับก็จะสุ่มแบ่งฝั่งเลยว่าใครเนี่ยจะเป็นคนล่าหรือว่าใครจะเป็นคนวิ่งหนีนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะบรรจุคนได้มากถึง สิบสอง คนต่อห้องเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครได้นะครับขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นไปถึงไหนแล้วก็จะมีตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นไม่ยากเลยนะครับแค่เราเนี่ยต้องวิ่งไล่จับคนให้ได้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะสามารถเล่นกับคนอื่นได้แต่ว่ายังไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้โดยตรงนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มคนเข้ามาในห้องซะส่วนใหญ่นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้ภาพกราฟิกไม่กินสเปคอะไรมากเลยนะเกมแนววางแผนกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Decoherence Game นั่นเองนะครับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมวางแผนเกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์เพื่อผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการสร้างหุ่นยนต์ในเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ เล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยต้องวางแผนหุ่นยนต์ของเราว่าจะใช้ทำอะไรบ้างนะครับบางหุ่นยนต์บางตัวเนี่ยอาจจะเอาไว้กำจัดศัตรูภาคพื้นดินบนท้องฟ้าก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอยู่แล้วขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเอาตัวไหนไปเล่นในแต่ละด่านนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมันจะอารมณ์คล้ายเกมกระดานทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมมันจะสามารถควบคุมตัวละครของเราได้ในการเลือกใช้หุ่นยนต์นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆนะมาอยู่สำหรับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี บวกผสมแนว MOBA เข้าไปด้วยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า World Eternal Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยนำเหล่าฮีโร่ต่างๆนะครับไปสู้รบกันแล้วก็จะมีวงบีบเข้าเรื่อยๆนะคล้ายๆตัวของ Battle Royale ด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยหลักๆก็คือการต่อสู้กับผู้เล่นซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโหมดทั้งเป็น พี วี พี พี วี อี หรือว่าจะเป็น War Clan ก็มีเหมือนกันตัวเกมเนี่ยก็จะมีวงบีบเข้าเรื่อยๆแล้วก็จะมีการเก็บทรัพยากรต่างๆเพื่ออัปเกรดตัวของตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆภาพกราฟิกค่อนข้างสวยตอนนี้เกมก็เปิด Early Access อยู่หรือว่าเปิดให้ทดลองอยู่สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับสำหรับเกมคล้ายๆตัวของเกม Werewolf หรือว่าแนว Among Us กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Illang นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับตัวเกมจะอยู่ในธีมนั้นแต่ว่าจะเน้นกราฟิกเป็นแนวน่ารักน่ารักหน่อยๆแล้วก็จะเป็นแนวจิบิจิบิหน่อยๆนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยแก้ไขปริศนาแล้วก็จับคนที่จะมาทำร้ายเราให้ได้เหมือนกันนะครับก็จะแบ่งฝั่งเลยแหละนะครับใครเป็นฆาตกรหรือว่าใครเป็นผู้รอดชีวิตคล้ายๆกันเลยนะครับแบบเดียวกันเลยทีเดียวนะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวเกมก็จะแบ่งเป็นสองเวลาก็คือเช้ากับเย็นนะครับเช้าเนี่ยก็คือทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เย็นเนี่ยก็จะมีตัวของผู้ร้ายนะครับที่จะมาคอยจัดการเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้ตัวเกมเนี่ยจะบรรจุคนได้มากถึงยี่สิบคนต่อห้องเลยนะครับเล่นกับเพื่อนได้นะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเราก็มาอยู่สลับเกมแนว Idle อาร์ พี จี กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Rabbit Ninja Rumble นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีมนารูโตะเลยนะครับก็คือชุดหรือรูปแบบภาพเนี่ยมันคล้ายๆกันแต่ว่าตัวตัวละครมันจะเป็นกระต่ายนะครับเนาะตัวเกมหรือว่าการซ้อมหรือว่าการทำงานหรือว่าการใช้คาถาต่างๆมีให้เราได้ใช้กันมากถึงห้าธาตุเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเต่าศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้ไปสู้กันด้วยนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวสไตล์แนวนี้แล้วก็ธีมนารูโตะอยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกม พี ซี พอลงมามือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Potion Permit นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักปรุงยานะครับแล้วก็จะอยู่ในโลกแฟนตาซีที่เราเนี่ยจะต้องไปช่วยหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เนาะตัวเกมเนี่ยมันจะคล้ายตัวของ Stardew Valley เลยก็คือเราเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ Open World เล่นยังไงก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามใจเราก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมหลักๆก็คือเราเนี่ยจะต้องไปหาทรัพยากรมาปรุงยาของเราให้ได้ก็อย่างเช่นการไปฟาร์มของในป่าต่างๆนะครับตัดไม้เก็บสมุนไพรต่างๆด้วยเหมือนกันแล้วก็ในการปรุงยาในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีการเรียงจิ๊กซอว์ได้ด้วยนะก็คือมันจะก็จะมีจิ๊กซอว์ให้เราได้ไปต่อกันด้วยนะเพื่อจะได้ยาที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมก็จะมีการรักษาชาวเมืองด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่ทำมาได้ดีแล้วก็ตัวเกมจะรับรองระบบ controller ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากก็สามารถไปซื้อแล้วก็ไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกจะเป็นแนว Pixel Art นั่นเองนะก็มีอยู่สำหรับเกมแนวอินดี้เล่นชิวๆกันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Witchwood นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นแม่มดนะครับที่จะต้องออกผจญภัยตามหาทรัพยากรต่างๆเพื่อจะมาปรุงยาหรือว่าเพื่อจะมาทำคาถาของเราซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้อง Open World ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าตัวเกมก็ยังมีภารกิจให้เราทำด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมก็เป็นเกม พี ซี ที่ port ออกมามือถือด้วยเหมือนกันกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับก็จะมีการสู้กับฝั่งมนุษย์ด้วยนะครับเฉพาะคนที่เป็นวายร้ายเท่านั้นนะครับเพื่อจะเสกให้เขาเนี่ยเป็นอะไรต่างๆได้นะครับเนาะตัวเกมก็จะมีปริศนาต่างๆให้เราเลือกแก้ไขกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมเล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็ไม่ต้องเคลียร์อะไรมากกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Rush Rider นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปในโลกที่เต็มไปด้วยท้องทะเลทรายหรือว่าโลกที่ล่มสลายตัวเกมเนี่ยก็จะไปเจอสถานที่ต่างๆที่เราไม่รู้จักนะครับทั้งตัวของสนามบินเอยหรือว่าตัวของท่าเรือเอยก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวท่าเรือเนี่ยมันไม่มีน้ำนะครับมันแห้งไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยขี่รถไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมากจริงนะทำภารกิจไปเรื่อยๆหรือว่าเราเนี่ยจะขี่รถเล่นก็ได้เหมือนกันภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว polygon นะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มีอยู่สำหรับเกมแนวยิงปืนกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวยิงปืนแล้วก็มองหาเกมยิงปืนมาใหม่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Beast Gun เอ พี เอส นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ในสมรภูมิรบแล้วก็ยิงกันไปเรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดหรือว่าจนกว่าเราเนี่ยจะคิวได้ตามที่เขากำหนดไว้ตัวเกมนี้ก็จะมีปืนต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะมีทั้ง sniper ปืน Assault Rifle เนี่ยปืนพกลูกซองหรือว่าจะเป็น ตัวของปืนอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าจะเป็นตัวของกลเบาก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีภาพกราฟิกเป็นแนวบล็อกๆนะครับคล้ายๆตัวของ Minecraft หน่อยๆนั่นเองนะครับ ใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวขับรถแข่งรถกันบ้างนะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Turbo Tornado นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวขับรถแบบ Open World คล้ายๆตัวของ X Car Street นั่นเลยนะครับ แต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นออฟไลน์แล้วก็กราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกทำค่อนข้างที่เยอะ แต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถไม่ทำก็ได้ จะทำก็ได้ขึ้นอยู่ของเราเหมือนกัน ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นการขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นขับรถธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมนึงที่น่าเล่นแล้วก็กราฟิกค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับรถต่างๆก็มีเราเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะ เกมแนว Battle Royale กันบ้างนะครับเนาะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Compete นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเนาะสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่มี map ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตัวปืนเนี่ยก็จะอิงตาม Battle Royale ทั่วไปนะก็จะมี เอ เค Sniper ปืนกลเบาลูกซอง หรือว่าจะเป็นปืนพกก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย เพราะตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่นั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ เกมแนวขับรถแข่งรถกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Derby Madness นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมขับรถที่จะมีรถที่จะอยู่ในยุคสไตล์ เก้าสิบ หน่อยๆนะครับมันจะมีความวินเทจหน่อยๆตัวเกมเนี่ยจะมีกราฟิกที่มันจะสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเกมเราเนี่ยยังสามารถชนศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมีความมันอยู่ในตัวกราฟิกสวย แล้วก็มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกม พี ซี ที่ลงให้มือถือแล้วก็เปิดให้บริการทาง Netflix กันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Death's Door นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Death's Door เนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอีกายมทูตนะครับที่จะไปเก็บรวบรวมดวงวิญญาณที่ชั่วร้ายนำมาไว้ในประตูจะให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆตัวเกมเนี่ยมันจะผสมการผจญภัยแล้วก็ผสมแนว Souls เข้าไปด้วย แต่ว่าจะไม่ได้เหมือน Dark Souls มากจนเกินไปนะเพราะว่ามันจะมีการเก็บดวงวิญญาณเพื่ออัปเกรดตัวของตัวละครของเรา แล้วก็เก็บตัวของหลอดเลือดเก็บตัวของสิ่งของต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีบอสต่างๆ ที่จะคอยจัดการเราอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่น่าติดตามมากๆนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องสมัครสมาชิกของ Netflix เท่านั้นถึงจะเล่นเกมนี้ได้นั่นเองนะก็เป็นบ้างสำหรับ สิบห้า เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม